หากคุณกำลังมองหาที่พักที่สามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญมากมายในเมืองกระบี่ เราขอแนะนำโรงแรมกระบี่เฮอริเทจ โรงแรมระดับ 4 ดาว เป็นที่พักใกล้แหล่งช้อปปิ้ง โดยขับรถไม่ถึง 5 นาที คุณก็จะได้พบกับหาดอ่าวนางและหาดนพรัตน์ธารา ล็อบบี้หรูหราบรรยากาศที่เย็นสบาย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน การตกแต่งสไตล์ไทยประยุกต์ มีความสวยงามเป็นศิลปะย้อนยุค แต่ยังคงความเรียบง่ายในแบบทันสมัยมาผนวกกันได้อย่างลงตัว ทางโรงแรมยังมีบริการสระว่ายน้ำกลางแจ้ง มีเก้าอี้อาบแดด มุมพักผ่อน และบาร์ริมสระไว้ให้บริการ โรงแรมมีบริการร้านอาหารให้ผู้เข้าพักสามารถเพลิดเพลินกับอาหารสไตล์ร่วมสมัย ห้องอาหารขนาดใหญ่ หรูหรา สะอาด มีบริการรับส่งสนามบิน ผู้เข้าพักที่เดินทางมาด้วยรถยนต์สามารถจอดรถได้ฟรี ทางโรงแรมได้รับมาตรฐานชาพัฒน์และยังได้เข้าร่วมขอการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม S หรือ มอก.เอส จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่ เพื่อการันตีคุณภาพและสร้างความมั่นใจในงานบริการแก่ผู้เข้าพัก ท่านสามารถเข้าดูโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับการจองห้องพักได้ที่ เว็บไซต์ www.krabiheritage.com Facebook กระบี่เฮอริเทจ หรือเบอร์โทรศัพท์ 075695261 จองห้องพักด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษที่โรงแรมกระบี่เฮอริเทจนะคะ ขอบคุณค่ะ